เผยเบาะแสล่าสุด iPhone 13 Pro AirPods สาม ของปลอมวางจำหน่ายแล้วก่อน Apple จะเปิดตัวทางการ Intel ใช้ MacBook Pro ในสื่อโฆษณาโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ที่ Apple ไม่ได้ใช้ iPhone 12 Series มีมูลค่าสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า เผยเบาะแสล่าสุด iPhone 13 Pro จะรองรับอัตราการ refresh หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion และใช้พลังงานน้อยลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเดตวันที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด iPhone รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ถูกลือว่าจะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลที่รองรับอัตราการ refresh หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion ซึ่งที่จริงมีข่าวว่าจะนำมาใช้ตั้งแต่ iPhone สิบสอง แต่พบว่าอัตราการ refresh หน้าจอที่สูงขึ้นจะส่งผลให้แบตเตอรี่หมดเร็วขึ้น ซึ่งรายงานล่าสุดได้แสดงความเชื่อมั่นว่า Apple สามารถแก้ไขปัญหาพลังงานได้แล้ว DigiTimes แหล่งข่าวในไต้หวันอ้างว่า Samsung Display และ แอล จี Display ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ของ Apple กำลังอยู่ระหว่างการแปลงชิ้นส่วนแผง โอ แอล อี ดี จาก แอล ที พี เอส เป็น แอล ที พี โอ สำหรับ iPhone รุ่นใหม่ และมีแนวโน้มที่จะแล้วเสร็จในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่คาดว่ากำลังการผลิตจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีขั้นตอนเพิ่มเติมในกระบวนการพัฒนา แหล่งข่าวรายเดียวกันอ้างว่า iPhone 13 มีการใช้พลังงานน้อยลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะใช้จอแสดงผลแบบใหม่ก็ตาม ซึ่งอาจเป็นเพราะประสิทธิภาพชิปประมวลผล เอ สิบห้า Apple เปิดตัวเทคโนโลยี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion ครั้งแรกใน iPad Pro ปี สองพันสิบเจ็ด ขณะที่ iPhone ในปัจจุบันรองรับอัตรา refresh หน้าจอ หกสิบ เฮิรตซ์ อย่างไรก็ตามอาจมีเฉพาะ iPhone 13 Pro และ iPhone สิบสาม Pro Max ที่รองรับอัตราการ refresh หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่มา MacRumors AirPods สาม ของปลอมวางจำหน่ายแล้วก่อน Apple จะเปิดตัวทางการ AirPods สาม ของปลอมมีวางจำหน่ายแล้วในประเทศจีน โดยมีการแชร์คลิปวิดีโอผ่าน TikTok ถึงแม้ Apple ยังไม่เปิดตัว AirPods รุ่นใหม่ แต่มีภาพหลุดออกมาแล้ว และ AirPods สาม ของปลอม ก็ถูกผลิตออกมาตามภาพหลุด ซึ่งมีส่วนคล้ายกับ AirPods Pro ขณะที่ AirPods สาม ของจริง เคยมีข่าวว่าควรจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ก็ถูกเลื่อนออกไปในช่วงไตรมาสที่ สาม ปีนี้ ในวงเล็บกรกฎาคมถึงกันยายนโดยมีรายงานว่า AirPods รุ่นที่ สาม จะได้รับการออกแบบใหม่ มีก้านสั้นลง สามารถเปลี่ยนจุกหูฟังได้ ในลักษณะคล้ายกับ AirPods Pro และได้รับการปรับปรุงการใช้งานแบตเตอรี่ แต่ยังไม่รองรับเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation ที่มา MacRumors Intel ใช้ MacBook Pro ในสื่อโฆษณาโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ที่ Apple ไม่ได้ใช้ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Intel ได้ปล่อยโฆษณาชุด Justin Gets Real โดยให้นักแสดง Justin Long ที่เคยรับบทเป็น I'm a Mac ในโฆษณาชุด Get a Mac มาช่วยโปรโมท พี ซี ที่ใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel ทำให้หลายคนเชื่อว่าเป็นการตอบโต้ของ Intel หลังจาก Apple ออกชิปประมวลผลของตัวเองสำหรับ Mac รุ่นใหม่ ล่าสุด Intel ได้ทำอะไรที่น่าขำขันอีกครั้ง จากรูปโฆษณาที่รั่วไหลออกมา แสดงให้เห็นนายแบบกำลังนั่งใช้งานแล็ปท็อปดีไซน์บางเบา ถึงแม้ในภาพจะไม่เห็นโลโก้ Apple แต่ก็ชัดเจนว่าเป็น Mac Pro ไม่เพียงแค่นั้น นายแบบในโฆษณายังสวมหูฟัง Beats ของ Apple ด้วย ที่แปลกคือนี่เป็นโฆษณาโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ Core ไอ เจ็ด Tiger Lake รุ่นที่ สิบเอ็ด ซึ่ง Mac ได้ใช้ชิปรุ่นนี้ โดยโปรเซสเซอร์ Intel รุ่นล่าสุดที่ Apple ใช้ใน MacBook Pro ขนาด สิบสาม นิ้ว เป็นโปรเซสเซอร์รุ่นที่ สิบ ที่มา MacRumors iPhone สิบสอง Series มีมูลค่าสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series อัปเดตวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เซลเซลเว็บไซต์เปรียบเทียบราคาสมาร์ทโฟนทำเครื่องหมายคำนวณค่าเสื่อมราคาสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องได้อย่างแม่นยำ และรายงานล่าสุดก็พบว่า iPhone สิบสอง Series มีมูลค่าสูงกว่า Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ถึงแม้จะอยู่ในตลาดมานานกว่าก็ตาม ข้อมูลจาก Cell Cell พบว่า iPhone สิบสอง Series สูญเสียมูลค่าไป สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วางจำหน่ายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ขณะที่ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series สูญเสียมูลค่าไป สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่วางจำหน่ายในเดือนมกราคมที่ผ่านมา iPhone สิบสอง หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ iPhone สิบสอง Pro ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สูญเสียมูลค่ามากที่สุด โดยมีค่าเสื่อมราคา สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ iPhone สิบสอง Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สูญเสียมูลค่าน้อยที่สุด โดยมีค่าเสื่อมราคาเพียง สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สูญเสียมูลค่าถึง ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สูญเสียมูลค่าไป ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สูญเสียมูลค่าหรือมีค่าเสื่อมราคา ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้ว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series สูญเสียมูลค่าหรือมีค่าเสื่อมราคาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่วางจำหน่ายในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ราคาขายปลีกของ iPhone สิบสอง Series ยังสูงกว่าด้วย ที่มา MacRumors โรงเรียนสกอตแลนด์มอบ iPad ให้เด็กนักเรียนและเจ้าหน้าที่ สามหมื่นเก้าพัน เครื่อง นักเรียนในเอดินบะระของสกอตแลนด์จะได้รับ iPad ไปใช้ฟรี จากโครงการ Edinburgh Learn for Life โดยจะเริ่มจัดส่ง iPad ให้กับนักเรียนที่มีอายุระหว่าง สิบถึงสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงสิ้นปี สองพั ยี่สิบสอง โครงการ Edinburgh Learn for Life มีแผนส่งมอบ iPad ให้กับนักเรียนในเอดินบะระจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน เครื่อง และยังแจกให้กับเจ้าหน้าที่อีก หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่อง โดยได้รับเงินช่วยเหลือ สิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์หรือราว เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท จากสภาเมืองเอดินบะระควบคู่กับการแจก iPad ให้กับนักเรียน เมืองเอดินบะระยังมีแผนขยายการเชื่อมต่อไร้สาย ด้วยการติดตั้งจุดเชื่อมต่อเพิ่มเติมภายในโรงเรียน ที่มา Apple Insider iOS สิบห้า คาดการฟีเจอร์ใหม่ ลุ้นเปิดตัว Touch ไอ ดี บนหน้าจอ ปรับดีไซน์ Control Center และอื่นๆ หลังประกาศวันจัดงาน WWDC สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ซึ่งภายในงานจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่หลายรายการด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือ iOS สิบห้า และล่าสุดได้มีการเผยข้อมูลบางส่วนของ iOS สิบห้า ว่ามีฟีเจอร์ใหม่อะไรบ้าง โดยสื่อ ไอโฟนซอฟต์ ดอท เอฟ อาร์ จากฝรั่งเศสได้เผยรายละเอียดฟีเจอร์ใหม่ของ iOS สิบห้า หลังได้ข้อมูลดังกล่าวมาจากวงใน ซึ่งระบุว่า iOS สิบห้า จะมีการนำ Touch ไอ ดี กลับมาหลัง Apple ถอดฟีเจอร์ดังกล่าวออกไปในช่วงเปิดตัว iPhone X และแทนที่ด้วย Face ไอ ดี แต่การกลับมาของ Touch ไอ ดี ในครั้งนี้จะเป็นแบบสแกนนิ้วบนหน้าจอ หรือฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่ปุ่ม Power และใช้งานร่วมกับ Face ไอ ดี ไม่ตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า iOS สิบห้า จะมีการปรับปรุงอินเทอร์เฟซของ Control Center ใหม่ ให้มีรายละเอียดใกล้เคียงกับ Control Center บน Mac โอ เอส ที่สามารถตั้งค่าการใช้งานเพิ่มเติมได้จากส่วนนี้ โดยไม่ต้องเข้าหน้า Setting นอกจากข่าว iOS สิบห้า แล้ว ยังมีข่าวลือว่า iPhone 13 ว่าที่ iPhone รุ่นใหม่ปีนี้ จะมีรุ่นขนาดความจุ หนึ่ง เทราไบต์ให้เลือกด้วย ซึ่ง iPhone สิบสอง Pro Max รุ่นปัจจุบันมีความจุสูงสุดเพียง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เท่านั้น ส่วนข้อมูลข้างต้นจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ต้องติดตามกันในงานเปิดตัว iOS สิบห้า วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ไอดรอปนิว ดอท คอม Apple ออกแบบไอคอนใหม่สำหรับแอป Apple Music for Artists อาจนำไปสู่การออกแบบไอคอนอื่นๆใน iOS สิบห้า ไอคอนของแอปพลิเคชัน Apple Music for Artists ได้รับการอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้ โดยมีการปรับปรุงและการแก้ไขข้อบกพร่องเล็กน้อย แต่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คือมีการเปลี่ยนแปลงไอคอนใหม่ จากเดิมที่มีพื้นหลังสีรุ้ง เป็นสีขาวภายใต้กรอบสีแดงอมชมพู และใช้สีเดียวกันนี้กับรูปภาพตัวโน้ต Apple Music for Artists เป็นแอปที่ช่วยให้ศิลปินรู้ว่า เพลงของพวกเขามีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรใน Apple Music iTunes และ Shazam ดังนั้นจึงเป็นแอปที่มีผู้ใช้จำนวนจำกัด ไอคอนใหม่ของแอป Apple Music for Artists มีดีไซน์คล้ายกับไอคอนแอป Apple Store Connect ที่ได้รับการออกแบบใหม่ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า Apple อาจมีการเปลี่ยนแปลงไอคอนของแอปพลิเคชันอื่นๆ อีกในระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้า หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับ macOS Big Sur ที่มา Mac Rumor และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ สวัสดีครับ